สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มานั่งอยู่ในแปลงนาข้าวครับนี่ครับเกิดการเปื่อยยุ่ยของฟางและก็ตอซังนะครับ ดินนุ่มสวยเลยทีเดียวเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้มีการดูแลแปลงนาข้าวของตัวเองอย่างไรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนครับ
ผมทวนทิมจ้อยครับ
ณทวนเนาะ
ครับ
ณทวนแปลงนาข้าวตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
ศรีพิลมครับ
ศรีพิลมอำเภอ
ผมพิรามครับ
จังหวัด
พิษณุโลก
พิษณุโลกนี่เองนะครับ ของณทวนทั้งหมดกี่ไร่ครับ
20ได้ครับ
20 ไร่นะครับแล้วก็นะครับเห็นนะครับเศษฟางเศษตอซางเปื่อยยุ่ยดินดำดีมากเลยเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ ครับ ภูมิใจครับดีใจครับ
ภูมิใจดีใจดีใจเรื่องอะไร
ครับ เพราะเปื่อยยุ่ยฟางสลายหมดแล้วครับ เริ่มสลายเยอะ
นะครับใช้อะไรครับ
ใช้ บาวครับ
ใช้บาว
ครับ
นะครับ นะครับ
นี่ครับ
20 ไร่นี่ใช้ไปกี่ขวด
4 ขวดครับ
4 ขวด
ครับ
นะครับ เปื่อยยุ่ย
เปื่อยยุ่ยแล้วครับ
แบบที่เราต้องการเลยไหม
ครับ เพิ่งได้ 5 วันเองครับ
นะครับ นี่5 วันเอง
ครับ
โอ้โหแล้วน้าทวนกะว่าจะไว้สักกี่วันครับเนี่ย
สัก10 วันครับ
สัก10 วันนะโอ้10
ครับ
วันนี้คงจะแหลกลานเลยผมบอกว่านะครับ ทีนี้วัตถุประสงค์ที่น้าทวนอยากเอาบาวมาใช้ในแปลงนาข้าวของเราเนี่ยเราต้องการอะไรบ้าง
กำจัดวัชพืชและอยากให้เข้างำครับ
ก็คืออยากให้ปัญหาของวัชพืชข้าวดีข้าวเด้งลดลงไป
ครับ
แต่ที่แน่เนี่ยบาวก็บำรุงดินเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็ทำให้เกิดการเปื่อยยุ่ยของฟางกับตอซังได้อย่างรวดเร็ว
ครับ ครับ
นะก็10 วันก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ
ครับ
นะครับ แล้ว ในส่วนของการที่เอาบาวมาใช้เนี่ย4 ขวดคิดว่าแพงไหมสำหรับ ผลลัพธ์กับที่มันได้มา
เห็นผลแล้วไม่แพงครับ
ไม่แพงนะ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าแปลงนี้จะได้ข้าวดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ครับ
รอบก่อน20 ไร่เนี่ย
ได้10 กว่าเกียนนี่ครับ
10 กว่าเกวียนเองเหรอ
ครับ
โอ้ปัญหามันเกิดจากอะไรเนี่ย
เพราะวัชพืชพวกดีดพวกเขาเด้งครับมันคุมหมดครับ
อ๋อมันเยอะ
เยอะครับ
อ๋ออ่ะนะครับก็ปีนี้ก็เลยตัดสินใจใช้บราวดู
ครับ
แต่ที่แน่นี่เพิ่ง5 วันใช่ไหม
เพิ่ง5 วันครับ
นะครับ5 วันที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ดินมันยุ่ยแล้วฟางมันสลายเยอะแล้วครับมันชักยุ่ยหมดแล้วครับ
นะครับนี่ก็เป็นอย่างที่เราเห็นเลยเนาะ
ครับ
นะครับโอเควันนี้ขอบคุณณทวนครับ
ครับ
ที่มานั่งแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของ การปรับสภาพดินแปลงนาข้าวแปลงนี้นะครับเดี๋ยวมาติดตามครับเอาใจช่วยณทวนครับว่าจะได้ผลลัพธ์ในส่วนของนาข้าวปีนี้ได้สักเท่าไหร่รอบนี้จะลงข้าวอะไรครับ
หอมพวงครับ
หอมพวงเนาะโอเคนะลาไปก่อนผมณัฐพงษ์
ครับ
วงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ